อ๋อสบายดีพี่น้องทั้งสองยูทูบมื่อนี้ชิมาเล่าเรื่องขาพี่ปอบสุพังเนาะว่ามันจะเป็นอะไรคำเตือนเนี่ยเล็กน้อยอยู่ต่ำกว่าสิบแปดปีกับบวกคพังถึงเขาพังก็ต้องมีผู้ปกครองพังนำเนาะเนื้อหาต่อไปนี้อ่านมีคนมอง,งแน่งต้องใช้วิจารณ์ในการับพังับสมด้วยพี่นอ้องเลยเบาเรื่องขาพี่ปอบเนาะมันมีอยู่สามเรื่องมีอยู่สามตอน่อยง่ายซะขอเชื่อตอนที่หนึ่งก่อนตอนที่หนึ่งนี่คือคือบ้านของเอง เขาร่วมกันเอาพี่ปอบไปขาเนะตอนที่สองนี่เป็นว่าคอยเคยใส่ชีวิตห่วมกับคนเป็นปอบตอนขอยู่ในขุกเนาะตอนที่สามนี่คอยค่อยใส่ชีวิตห่วมกับคนที่เคยขาพี่ปอบเขาตัดชิ้นสิบเอ็ดปีเนาะว่าแต่และตอนนี่มันจะเป็นอะไรเนาะมาเขาตอนหนึ่งก่อนพี่น้องตอนที่หนึ่งคือว่าคอยชิบอ,อกซื้อเราเนาะแต่เราก็ได้ตายไปแล้วเนาะเขาขา ก็คือว่าเราเป็นปอบบ่อไงเอาเบิดเนี่ยเบิดในบานนี่ไพ่กับหัวเราเป็นปอบบ่อยงวาไพ่กับย่อมหาว่าเราเป็นปอบเนาะเล่ากับบริเป็นปอบอย่างเดียวขมายเล่ากับเป็นหมอป่วคนมีมิสมวิซาเนี่ยอย่างเช่นคนค้าหักแขนหักแล้วเป่าแล้วจอดนี่ชื่อว่าได้เบิดเนาะมีคนป่วยมีคนเจ็บคนเป็นแล้วเป่านี่ชือว่าหายเนาะมันเป็นความเสื่อมของโบราณโบราณนั่นแหละ เนาะแต่คนสมัยนี้เขาก็บวเสือกันแล้วว่าพี่ปอบมีเนาะบานนี้หลังจากกันแล้วปุ๊บมันก็มีคนล้มตายหลายในบ้าน,นาเนาะอย่างเ่นเด็กหน่อยบอรวัวคนแบบว่าผู้ป่วยแน่ก็แบบแง่แงกับผู้ที่สั่มมาเลยนะภาษาลาวเขาว่าเนาะป่วยแน่กับผู้ที่สัมป่วยแน่ผู้ที่สัมบ่อยง่ายว่าผู้ไดล้างกล้อ่อนเพลี้วมันมันสามารถดทรกแซนเขาไปได้คนที่ว่าปเป็นปอบเนาะในความเสือบ่อยง่ายครับ แล้วบานนี้ตัวข่อยชีเล่านี้ก็ความหมายว่าผู้อุข่อยเป็นคนเล่าสู่ข่อยพังเนาะข่อยบุษันเนาะข่อยยังอยู่ไทยข่อยยังบุษันใหญ่มาเล่าแต่ข่อยกระสีเอาความเล่าของผู้อุข่อยมาเล่าสู่พังเพราะว่าตอนยังหนอข่อยพังเล่าเล่าก็คือว่าคอนเดชิบเถื่อข่อยเล่าเล่าสู่พังเล่ากับเล่าผู้อข่อยเหยียหลักล้านเนาะจ้าข่อยเจออะไรขึ้นใจผมเลยเจ้าจะมาเล่าสู่พี่เจ้าหนองพังบานนี้หลังจากเขนแล้วปุ๊บมันก็มีคนล้มตายเนาะ เขาก็หูวดตว่าเราไปปอบบนในบานนี่การแต่ตางผัวบานเนี่ยเขาไล่แล้วนี้บอางานไปบอกเราแล้วนี้แต่บานสิไปอยู่แท่ก็อยู่ไปอยู่บานบาทพี่ปอบแล้วหละมันจะมีบานหนึ่งเป็นบาทพี่ปอบถือว่าเขาไล่ไปรวมกันเนาะไล่เราไปเราบ่บไปเราบ่ยอมไปแล้วเราก็ว่าอยู่ว่าเราบ่ยานไปในบานนี่ไพกลัมาอะไรมาเห็นยังเราบอกเราถ่าทถ่ายแล้วนะเนาะเพราะฉะนั้นเราบานนี้การแต่ต่างในบานนี่ก็เลยวางแผนร่วมกันสิขาเนาะ กับบัวซิขาแล้วก็ตต๊ะขาเลยในนอกขอมไม้ลังจานแล้วป,ปุ๊บได้วางแผนแล้วคนนันปเปิดบา่าสิเอาเราไปขาไปขาแบบได้ไปได้วางแผนเดี๋ยวเิดกลับไปเอื้อนเอาเราปานี่เราอยู่เพื่อนกลางคืนประมาณหกโมงคืนไปเอื้อนเอาพอเปเอ้นเอาเราคึ้นันตนว่เนเาเว้ยเอื้อนซื้อแล้วแหละเขาไบออกซื้อเราวา่าเขาเอื้อนเฮ้ยเฮ้ยเราก็ว่ามันยังเราวา่ะผูดีพู้ที่เป็นพญยย่บาลนันวา่าไปเป่าร้านเห็นนะเดี๋ยวนี้ร้านไข่แห้งก็มันเป็นยังวะสันมันสั้นนี่มันไข่แห้งวะสัน ล้วก็วอาเลยผู้ไปปอบบอกโอ้ยมึงจะว่ากูโหอะมึงจะเอากูไปใส่เหมือนเราวะจะน้อยเราวะเดี๋ยวกูลงไปเราวะแล้วต่างต่างที่เราโหได้บอกก็จะเราไปขาเนาะแต่เราบุญญาติขโมยแล้วก็สืเสื้อในตัวเราเองกันแล้ววะง่ายซะลังจานกันแล้วปุ๊บเราก็ลงมาพอลงมาวิตตินขึ้นได้ปุ๊บพวกเจ้าหน้าที่บาทเนี่ยพวกที่ว่ารวมกันประมาณเจ็ดแปดคนเข่ากอดโอบเราเนาะพราโอบเราเขาเนี่ยนั่นแล้วก็เสื่อมัด พอเสื่อมมัดแล้วก็มามัดไลกลางเพื่อนขนอนอีตองคอยอยู่ปัจจุบันนี่ในเสากลางเพื่อนตัวปัจจุบันมัดหนหันเนาะเพรามัดไปหันแล้วขึ้นนั่นปุ๊บบ่นเนี่ยตกลงกันแลวปุ๊บแล้วก็เอาไปเอาออกป่าออกป่าผู้แลแ้วแคมป์ปลาคห,หน้าผมอยูยยย่ทงไงผู้ใกล้จากบ้านกับประมาณหาหกกิโลล้างจานแล้วปุ๊บเขาก็คุดคุ้มบ่น,นี่คุดคุ้มสิพังเหล่าเนาะหมายถึงบนท่านขาคุดคุ้มก่อนอืม พอคุดคุมได้เด็กตามที่ขาดไม้แล้วบ้านนี้ผู้ขว่าเอาปืนยิงไอง้สิบหกยิงยิงบ่หมายถึงยิงบ่ดแตกอ่าพอยิงบ่ดแตกขึ้นนั่นๆปุ๊บกเ็เอาไม้ตีเนาะเอาไม้ตีนี่ไม้ถึง่าตีงอนตีหัวตีหนาตีตาตีมุนเบดโดยง่ายซะจนน้อยตายจะออกกูเลยเขาตีเนาะ,ะแต่สุดท้ายแล้วนี่เลือดเต็มหนานี่นยังยิ้มเซย,ย,อ,ยเอ,อยู่เลยเนาะยังยิ้มเซยอยู่อ่า ว่าง่ายว่าคือชิีโบใต้เละหลังจากขึ้นนันนันพวกไระคานก็คือว่าอะไรเด็ดเดียวเนาะผู้คนบอกเขาจับเราเนี่ยงุ่มหนาเอาเสื่อมมัดขาแล้วก็เสื่อมัดแขนทา้งล่างเนี่งุ่มหนาลงทั้งทางทีนาต้านี่มุนเบิร์ไมตีแต่บสโลปก็เคือเออตีตียังหนิมเฉย่ฟังแต่ว่านังจากแล้วเขาเอาลงคุมมัดแขนมัดมือเอาลงคุมแลว้วปุ๊บขึ้นนันนันแล้วก็มีคอนใหม่ใหญ่คอนใหม่เด้ เขาตัดใจผู้ดีก็ขาปากคุมมาแล้วเขาเต่งไวซึ่งเขากล้าเกลี่ยไปเบิดแล้วเขาหูลาแล้ว <c oughs> ลว่าเรานิ่งบนเขานิ่งบนแตกเนาะลักจากจอเป็นน้ำปืนเหอจักยันดินปืนแปบว่าซุ่มบหมอจัก <c oughs> เรือปืนเขาจีเมียงหมือจักเนาะตัวนี้ก็บโมโหกันข่อยกันเราตามปูข่อยเราจุพังเนาะลักจากแล้วปุ๊บเขาคอนใหม่ลงคว <c oughs> ยกันเนี่ยองคอนแเต่งโตเราแล้วลเขา,เาดินลงเพราะเอาดินลงแล้วปุ๊บเขาเอาสินลงมานี่สินผู้ยิ่งที่ว่าเป็นประจำเดือนเป็นมิตรนี่นนะเอาลง พอ,อลงแล้วปุ๊บแล้วเอาดินลงแล้วก็เอาน้ำถืบลงแล้วดินลงข็เห็นอ่าแบอบกว่ามันจะได้สั่นนะคอนใหม่เอาดินลงแล้วก็เอาสินลงแล้วก็ถืบแล้วก็เอาน้ำลงแบบว่าง่ายใต้ใต้พังทึงเป็นเลยตัวน,นี้เรื่องจริงเนาะภายในบ้านค่อยจึงปัจจุบันที่ทำไปก็เป็นหูเบิ้ลเนาะหลังจากแล้วเนาะตัวนี้เคสตัวนี้สมัยนั้นมันกน็สมัยบ้านเมืองมุทัสงบพี่น้องซึ่งก็มุยม่ยไพถือขุกมุ่ยไพถือจับเนาะ สว่างนะมันคือบอกในบ้านเมืองมันคือกฎหมายอยู่ปลายปืนเนาะไพขาไพ่เล่าเดี่ยวขาโดยสายเห็นยังกับโบหูเนาะขอกลาตามหูของเราเนาะมาบันนี้พอจะบอาเคสที่สองมาเนี่ยเคสที่สองนี่คอยใช้ชีวิตอยู่ในขุกมีผู้หนึ่งซาเออลี่กเป็นปอบปอบใหญ่หล่นทาคนบริการได้พี่น้องคนมอสีซีิปนี่คนรุ่นล่าเขาเรียกว่าข่อยเน,ยนาะแต่ว่าเขาว่ามันเป,ป็นปอบเก่งหล่ สาเหตุชัวพิศปเกันนะนี่เก่คนเบิ่งแล้วก็คือพวกขาวเอาไหนตอนที่มันหมดทันมาในขุกนี่บ่มีอย่างเกิดขึ้นไหยการสงบดีในขุกอ่าบานนี้หลังจากมันมาเล้วะปึบมาคนในขุกนี่พวกข่าวได้พวกข่าวตาย,าตายอ่าบานนี้ตายก็ตายแบบแปลกๆตายแบบพิเรนพิเรน,นเนาะสาเหตุที่ชีวหัวเป็นตอบันบอกมันมีคนบานเดียวกับผูที่ว่พาพินปันสองคนอยู่ในขุกอ่ะ และเขาบอกว่ามอนี่นี่มันเป็นปอบใหญ่ได้ปอบเก้เงโหลดเออเขาไรนี้จะบานให้ไปอยู่บานหมูบ่บานพี่ปอบบริษัน,นอยู่ทั้งภูแลทั้งทั้งท้าบังท,งท,งทอกผุนทั้งสินออกสินวนันผุนบริษันอืมบอกผมได้เป็นปอบเขาไรไปหันเบิร์ดมอนี่นี่เขาไรนี้จะบานได้แล้วไปอยู่ผุนพอไปอยู่ผุนแล้วไปเห็ดกับหญ้าไปข่ายหญ้าเลพี่ปอบข่ายหญ้าตึกจับเขาคุกไม่เข้าข่อยเด็กคนรรู้เนี่ยเข้าข่อยได้ไดมาบรหลังจากมอนี่เขาไปแล้วคนมันตายแบบพิเลนพิเลนเลย บ้านนึ่คนจมว่าเอเรื่องนักโทษตายมีมอหนึ่งคนจะบอกสื่อมันโอ้ขอยอีต้นแห้งเลยคอยนี่เป็นนักโทษชันดี้คอยใครจระแจ้หองเนี่ยแกแจ้หองนักโทษนี่คนเข๋าหองตอนแรกนี่ตอนแรกบอกงานตอนเศ้านี่นักโทษยองหองนี่มันแก่แจ้น้องคอยคอยป็นคนไปใครเนาะหรือ <c oughs> ว่าคอยเป็นนักโทษชันดี้แก่แจ้ในคุกนี่ยคอยป็นคนไใครการเจ้าหน้าที่แล้วหายตำรวจแล้วหายแต่ว่าคนก็อยู่น้ำกันแต่ว่าคนใส่คยเขาไปใครกนหมายนะ ตอนเจ้าเขาไปใครออกตอนแรกข่อยเจ้าเขามีมือหนึ่งข่อยชี้ใครมาถอดเขาบักนาคนดีๆนี่ไหนอ่คนดีๆว่าอะไรเป็นยังว่าไหนข่อยใครหองสามเปิดประตูข่อยเบิ้งแต่มันยางมันกลมหนาเข้ามาน้ำมันยางเพราะมันมาหอดข่อยปุ๊บข่อยสุกประตูให้มันเข่ามันเข่าปุ๊บข่อยปิดประตูข่อยเรงประตูข่อยล็อกปับอยู่ไหนพ่อคนแลกบล็อกแล้วเรื่องนเชียงในหูข่อยนึกท็อปเลยเนาะบังหนมันหลบทั้งยืนเลยหัวมันผ่าเฉยคนที่จองฟูง ล่มทบโหลดล้มทื่อลงห้องมันมันล้มปุบเลยมันห้องอ้าวโหลดแบบเดียวก็เอาไม้ตีนะแบบแบบว่าครัเพี่พี่ปอบกในความเสื่อของโมฮานกับเปนพี่ปอบขันเราเนาะคอยก็ยืนเบื่องหลังจากมันล้มลงในนั้นห้องอ้าวโหลดเครื่องไม้ตีเงี้ยวแตกโหลดเลยข้งเออเงี้ยวแตกโหลดบอพวกเข้าแบบเดียวเสียชีวิตเนาะตายคาทีแบบหัวมันกับเป็นเรื่องแปลกๆบ้านบ้านนี้มันมีเท่าหนึ่งอีกคู่คดีกับหมอพี่ปอบ เท่านั้นะเคยเมาญาตินะมอพี่ปอบนนี้นได้เแล้วเขาจับเท่านั้นก่อนแล้วเท่านั้นสักทอดจะมอพี่ปอเข้าใจบ่เท่าพี่ปอเนี่ยนั่งซ่านเฮดีๆน้ำแก้วข่อยนั่งซ่านเฮ่อยถามรอเพื่อจะได้มือหนีเจะเป็นอจะได้โอ้โหปวดมวนคนหาพรอ่ะเป็นแบบมีเมื่อยใจบุ่ีอีบเราอะเออเราก็นั่งซ่านเฮซ่านเฮไปซ่านเฮว่ะเราบอกว่าคนหาพรอนเขียนหนังสือหาทานเนี่ยนะหมายถึงหาตำรวจเลยให้จันาทีเราอะเขียนหนังสือให้จังนาทีลนะเป็นยังเขาว่ะคนเมื่อยแห็นจะเป็นอยัางเราอะอยู่ซืื่่ออๆกเมยะว เหมยลงจ้อยจอนี่แหละว,วะคอยก็ไปบอกเจ้าหน้าที่เนาะเจ้าหน้นาที่เิ่นก็เคียนหนังสือเหเหตุไปแรงงานสี่เอาเราไปพงมอเพราะเจ้าหน้าที่เขามาเบิ่งห้วยมุ่แม่เนี่ยได้โคตมันอันนี้แห้งเลยเจ้าหน้นาที่ก็ว่าไป,ไปไปเก็บเสือ้อผ้าเราออกก่อนเอาเราออกหน้าประตูคุกฮะคอยอย่างว่าปเปด้ผู้ชิมหน้าที่เนาะตำรวจมาขอประตูประตูกับแพงขุกกับประตูแดงเพิง่งเนาะมาบอกว่า ให้เก็บเครื่องเอาพวงใหญ่บวงยา,ยยายนี่ออกไปเลยบริษัทก็ติ๊ตบเขาก็ติ๊บหนาวออกไปเลยปกติเลยทามันเป็นยังหันเป็นยังเจริญทามเจนิาทีปเป็นอย่งไรใต้แล้วบริษัทออกมาเป็นอยวางไนนก็ลักจะคือรถที่ไปมอบเบาใจสัมใต้ก็รถเลยอ่าล้างยา,างทะเลเลยนักโทษนี่ใต้ลายเลยบ้านนี้มีมอหนึ่งตายอมอห้องเดียวก็มอพี่ปอบตายก่อ,อยชิวข้อนืญอหยาดออกสื่อเหมืนเด้อบักจอยบ้านสร้างปุงบ่อน กอบจักกอใซโค้ t t mond, io, s, linked, air, ters, ูแต่ว I mean, ่าสร้างปุ voltage, ่มบอลทั yes, ้งสวัสาเกีตผู้เนาอกมจอยใต้เป็นอันนี้คอยจะฟังนอนก็ขึ้นอยู่ในห้องคนมากลายๆเลยคนมากลายๆเลยกัาจิวาคาตะกั่มยังนี่โอ้ยขอยยืนยันโมเมนต์ลานเปอร์เซ็นต์ยูซือเขาแรงงานมากบอกว่าหู้นะฮู้นะขอยนอนนอกดีขอไปได้นอนในห้องค้งเลยหมายถึงคอนอนอยู่หนอกห้องค้งแต่ว่าอยู่ในแพ็กคกคือกันเออเอยบอก่า้นะนะ ไปบอกคาน์เน่หน้ามอนี่เมื่อแห้งนี่จะมันเป็นยังวสันยูซือกับมือเขาไงเมียพนในห้องหกสิบบวกคนเนาะมาหลังจากนั้นเลยปพ๊บมคอยไปบอกเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เขามาไขประตูเบิ่งว่าไขประตูเขาไปมันเบิ่งว์วสันพวกคอยนักโทษผู้นอนหนอเขาไปสองคนไปโจมประมันคอยจับเบิ่งหันตายแล้วมันตายแล้ววัวมันมันตายแต่อยู่ในห้องคนอ่มันตายแล้วพอมันตายแล้วก็นั่นปพ๊บกับพวกคอยแล้วเอาไปเออเอาไปอ้อไปถิ่มเนาะ เงาะไปทิมเจ้าอาเหตุการณ์ที่ว่ามันเปลีปล่ยเออเราสุพังนี่ครับครูบ้าได้ฟังนำ้ำสิบปีของแรงมั้งเจ้าอาเหตุการณ์มันเปลีปล่ยเนาะหลังจากแล้วปุ๊บบ่านี่คอยกับได้ยินคนเราไล่ทีว่ามันเป็นปอบเนาะหมอกั็คอยกับชนิทกันหักแพงกันหมอหันบ่มีหยาบบุมมียัมยงมายามเลยนะยังเส้นหมอปวดขาปวดยังนี่หมอกคอยากกินน้ำแขอยว่าหมอเอิบเขหาหนาเลยคนาเพราะอันมาว่า ขอยากกินเนี่ยนะยาดีโกผิวดนกพินัทยังยากแกปวดเนาะขอยกิดพ่อมีเงินแน่ขอยกระซื้อให้ลังเถอมอ่ะอยากกินเข่ามีเสียบฉีนขอยกระซื้อให้เจ้สิขอยกระในน้า่าจริงจริงเราขอข้อไม้ขอกระซื้อให้ขออีต้นนะเว้ยเราขอยย่านม่อวันในน้าเม่อวันม้เป็นปอบเลยบ้านมีมือนึงขอยไปทำหมอขอว่าสุกันเนี่ยดูคขาเลยมออกซื้อมันโทษโทษขอไปถามมอว่าเว้ยเดี๋ยวนี้คนรมัดขุกเอาว่าตัวเป็นปอบห้าหูเลยขอยไปออกมันจะแกงแล้วมันนั่งแล้วเว้ขอ คอยถามว่าคนบ้านโตก็มีอยู่นี่เขาว่าโตเป็นปอบอยู่บ้านแล้วเขาอะไรนี่แต่บ้านไประยมมองบ้านพี่ปอบมันบอกมอกว่าก็แม่เนั่นแหละเมื่อว่าเขาเป็นปอบเมื่อว่าแล้วคอยถามจะเป็นแท้บอกคอยถามตะกี้เป็นแท้มันวะยอมพาว่าเป็นอะไรมันวะเดี๋ยวนี้เช้าแล้วเมื่อว่าเออเมื่อว่าได้ดันได้บ่อกว่เป็นปอบซึ่งก็คินในใจว่าบักหาเมันก็มึงยอมพาว่ามึงเป็นปนิหคือขึจะบ่เ้าะหรอคุยกินนะคอยถามเมื่อกว่าจะเป็นไหนจะขคือเป็นปอบเออคูบาปฏิกองแรงเลยเมื่อกว่าคอยซักเซบามั่ว่าพอซักห้ ประวัติมันนะคนตีมาประมัตเศ้าสามชีพไหนโบ่เป็นยังไงประวัติมันน่ะตีบ่เป็นยังไงบ้างกันไหนเออหมายถึงมีมือหนึ่งคอยหายมอคอยหายแห้งอะไรก็ใชเห็นตัว่อยสิหายไปได้นี่มอคอแจวคอยแจวจำกินนี่บา้านนี้คอยจังหวะคอยกำลังเอาหนัโงโทดเขาห่วงเราคอยยังบวชอยู่คอยเลยว่าจะงน้อยจังน้อยมอหายคอยมอเอื่นเชีว่าโอ้ย เด็กเป็นหัวหน้าจะมีก็ขี่คุยเนาะขอแจ้งสมนีเขาบุได้ม <m> ่อยากขายคนโอ้ขอได้ยเงียบจังแล้วคนรู้ไปหาบอกขอว่ากูฆ้าเวียนกูเสื่อมมึงกินผ่านมากเลยเนาะกูหยาดมึงเขาบอกเอกูอีต้นมึงอึซื้อมึงอย่าเอาไรเจอกู้ใครเขาไปเตะปากมึงกูบอกบอกเออมึงเป็ดปอบอกินมอติมคีมึงมีนเป็นหามึงมากินกูหลดมาแรกอะซึ่งขอบุหยาดลีกันข้ามมาบอกเป็นปอบีวิชอมวิสานั่นนี่เนาะพี่น้องตีกองแรกเลยพี่น้องมันเข่าอยู่ในกล่องเราต่อว่าเอาอีพีต่อไปวะพี่น้อง ล้วบัดนี้คนชิมมะเหลวย่ออีกเอาถือว่าต้นนี้ต้นที่สองเลยเนาะคนชิมมะเล่าอีกเรื่องที่สามเลยเรื่องที่สามนี่ความหมายว่ามีคนหกคนล่วงกับขาพี่ปอบเพราะขาพี่ปอบแล้วขึ้นแน่นั่นเมืนวะเขาจับเขาคุกนกเขาข่อยตัดชีวิตคนละสิบเอ็ดปีเออความหมายว่าผักล้านผลเานี่นี่เลยเจ้าขาพี่ปอบบุพเพได้พลไหมซานมือซานตัดชีพิตผลเบ่าสุฟังว่าพวกเจ้าขาพี่ปอบบุพเพศหรอวะ กระแนนบางยาสูงหายคนตายพี่ปอบมันเป็นตัวได้ไงสานอยู่ในธทรมว่ะขาได้พี่ปอบก็ได้จะใส่คนตายซาดันก็อีบแล้วซาดนกระเทียงซานอะไรเดียวก็ตัดสินคนละชีวิตปีเนะาะขาดพี่ปอบหตุที่สิกาพีปาพ่ปอบเท่านั้นเขาจะเอาตัวังเนาะตามมอเราสุพังบอกมอเรลใกล้งแง้งเลยเออในบ้านในเมืองนี่ก็ขอแต่พิจัยกับหมอเป็นตายพิจัยกับหมอเป็นตายหลุดมอผูกเขาขาอืมเนาะบ้านนี้ มอนันควบเกงกันคอยกันชีเล่าตั้มมันเหล่าคอยย้ําอยากเสือมันเหล่ามันเหล่านนี่มันว่าพังแต่ว่าควบเกงของมอนันฮะมือเขาไปขานเขาไปหลี่อยู่ในป่าต้นกระคือมอหันนอนหน้าพี่ปอบเจอเขาบนเขาบ้านอยู่แต่ป่าอยู่แต่หน้ามือเขาสิขาหันมอมาตะกินเหล่าอยู่ในบ้านเขาหันเบากันเบิดแล้วกันตะต่างจีจอบขามอมอยางอยู่ในป่าสิออกหน้าเขาหลี่เออเขาหลี่อยู่ในป่ามอกระยางออกหน้าแข้มกระทั่งในป่าเนี่ยเขาร้อยมาทางลังพวกสิขา เขาใหม่ตีเขางอนต่อเนี่ยอตีเขาปุ๊บมอก็หัวผุไปข้างหนา้าเลยซึ่งมอบเห็นเราไปพี่คนขามอพี่ปอบมามอผูกขาได้บอกสุพังหลังจากเขนแหละเราก็จับมัดขามัดแขนมันสลบแเลยแล้วก็เอาไปมัดอยู่ในไตหนามผูมันจะมีกุ้งใหม่ใหญ่ยอยู่ในผืนหนามเขามอพี่ปอมนี่ไปมัดไปอยู่ในผื่นหนามผู้นี่กรบคอนเอ่าพังตัวควบเกงของพี่ปอหลังจากเขนแหละปุ๊บเนี่ตื่นเสามามารันอี้ยังนี่แหละมันว่า ผีปอบตัวนั้นนะเปเขาคนในบ้านอีกว่าเดี๋ยวนี้นี่มีคุ้นขากูตายแล้วเขากูไปมัดไปอยู่ในพื้นหนามผุนมาสัน่นให้ไปเอาแน่บอกคนมองอยู่บอกคนยังผูวบ้านในคนในบ้านถามาเฮ้าขาเจ้าชื่อได้บอกโบเห็นมาสัน่นมันตีทั้งหลังพอาะผีปอบมันแบบเออควกมันเก่งเลยคนเขาเอาตอมา,ามมอดดอกบอกบาอยากเชื่อดอกคือตอนมาเล่าสูพี่ชูน้องฟังบพวามันเถท่เนะาะการทำมาเสียบอกกัน <laughs> ออก็เอาแลละมันก็คอยเล่าตามเหตุการณ์มูวเ่าสูกพังเนาะคอยก็บไปยักเสื้อแต่ถ่ามามีแถบพี่ปอมนะคอยกบบมามีแถ่ทามว่าข่อยานบางคนก็บุญาาณนะพี่ปอมบุญญาณบุญญาณจะดีเออพี่ปอบท่านก็บอกเก่งๆมีคอยบ่อยง,ง่ายบมดท่านในบ้านคอยเอมัวพี่ปอบคอยกาชีนาดาเลยบางคยบุญญาณเรื่องปอบหลวงพ่อบุญญาณคอยคนสารวัตรคือกันคอยก็เสื้อว่า มีแฉวิชมวิชาเนี่เนาะคนเห็ุคนหลองกันนี่ครับขออ่านว่าคือสิมีแต่มันบ่อยานขอกระโบกใจของมันบ่อยานเนาะใช่เหตุเรงกับบุจักใจมันบ่อยัญหมอตัวเขาเบอกเนี่ยตลายแห้งนี่ไลยตัวเขาขาหกคนตาทีวงฤษปีนี่พังตะวักมันแบบขอยกระจื้อบริยานมันด่าเอาแบบเนื้อสัตว์อะไรหมอพี่บอกแต่ละคนมันเก่งอะซีนาตัวนี้มันเรียบร้อยหรือไรเขาว่าก็ขาชีเอาไว้บุญไหนเนาะ น้อพี่น้องนอกระสีเล่าสมรินทร์นอกัะเบเสียงก้องเนี่ยยังไงผู้บ่ามานั่งฟังครับมอตี้ย้ายไปประเทศเปียกปะเราจะได้วัดได้หนึ่งพี่น้องอีกพี่หนาเด้อพี่น้องสีมืเอว่าเรื่องการระงชีวิตอยู่ในขุกสุพังเนาะว่ามันจะเป็นอะไรว่าความลำบากคุกไทยคุกเล่าเอฟซีไทยก็คอมเมนต์มาไลน์นาะว่าไอ้เบาเรื่องอยู่ในขุกให้ฟังแน่ว่ามันคือการบวกขุกไทย แต่ที่นี่แน่คดเยา,าว์เขาข่าวไว้คุกล่าก็คุกไข่บอคือกันแน่นอนแตกต่างกันด้วยสิดเชิงเนาะสิเปว่า,วามี่ับน่องหมอขับน่องไม้ล้วกันมีเล่าเล็กแหลมแทงกันหันบุมีเนาะคัดเฉียดกันแบบนั้นหันคุกล่าดิบห้าแต่เล่าเล็กแหลมพาคนละมือหลวมีดคนละด้วงหลวบเพราะว่าเขาจากักตอกซาดกระติบเบียกระติบเข่าไายมีมีดคู่มือคัดสีทากันหันโอ้ยเป็นเบิดคุกใต้เบิดแ้ลยกขันวันยกพวกตีกันเนาะสิมาเขาข่าว พราะว่าคุกมองก็อยู่ดีผ่ามีมีมีุูมมือว่าง่ายจ้ะมันจะเป็นต้องเราเล็กเล็กแล้วคืออะไรคุกไทยแต่ว่าคุกไยก็แม่นแท้ตามคนยินเขาเล่าเนาะแต่ว่าควอมโหดบอกควมเหียมบอกมันกะเรื่องคุกกับบริแตกต่างกันเบิดเนาะขันว่าเรื่องโหดเรื่องเหียมนี่มนุษย์นี่อยู่ใสก็ทอกันบดควบมโหดคนควอมเหียมเนาะมันอยู่ที่ใจคนเนาะกาซีว่าเพราะปันนี่เรื่อพี่น้องเรื่อีพี่น้าจังว่ากัน สิมาเล่าเรื่องการใช้ชีวิตอยู่ในคุกสุพังเนาะ <c oughs> ครูบามียังอยงากฝากบอกถึงเอฟซีทางงอนเจ้า <c oughs> <c oughs> อยู่ <c oughs> <c oughs> นครหลวงจะอยู่วนน <c oughs> ทางงอนแน่นอนเอฟซีทางงอนก็มีได้ครูบา <c oughs> เอาพี่น้องซัมเมอร์ขอขอบใจหลายเป็น,ใน,ในแน่ได้ล่ะกอย่าลืมกดไลล์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเด้อเพื่อทิมีเรื่องเรามาเล่าสุพังเนาะแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเด้อพี่น้องคอมเมนต์มาขคอยอ่านทุกคอมเมนต์เนาะว่าพระยาพังเรื่องใดเนาะ ควมสู้คง่อยคือได้อ่านคอมเต์พี่น้องกันแหละเนาะตำหนีตีสมมาเนาะเอาสำนีพี่น้องขอขอบใจด้ว